สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงมาที่ มาอำเภอบ้านดุงตามหาพ่อพรเห็นบ้านแล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่บ้านอยู่ทุ่งนา บรรยากาศดีดีท่านผู้ชม โอ้ยไม่ต้องเข้าบ้านเลย ตัดโลกภายนอกออกก็จะดีเนาะค่ะ ตัดความวุ่นวายมาอยู่ตรงนี้บ่มีเงินบ่ต้องใส่ขายไก่ตัวนั้นล่ะมาใส่ซื้อน้ำปลาเนาะค่ะท่านผู้ชม อ้าวเขาเจ้าอยู่น้ำทงหน้า ตะโสอ่อน อยู่น้ำทงหน้าเบิดสุผู้สุคนค่ะ ดู เป็นตาอยู่บ่มีเงินก็น่าจะอยู่ได้เนาะค่ะ หาปูหาหอยกินมีบ่เนาะเนี่ย บ่มีก็จับไก่นั่นล่ะ เนาะค่ะท่านผู้ชมมีเป็ดมีไก่ <laughs> จับมา โอ้ยเจ๊แดงก็ได้ มองดูล่ะ มีบ้านเลขที่ล่ะค่ะ ตรงนี้นะเนาะ เนาะ โอ้ย นี่จะความวุ่นวายมาอยู่นี่ค่ะ เป็ดก็มีเนาะไก่ก็มีหมูก็มี มองดูล่ะ หุ่นข้าวก็มีกิน ไก่ตัวหนึงก็สิได้กินหามื้ออยู่ดอกไก่ยอมๆกิน ไปเบิ่งสูตรหวยนำพ่อพรกันค่ะท่านผู้ชม เนาะ งวดก่อนเพิ่นก็เข้า797ข้างล่างตรงๆเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่ง
เนี่ยสมมติว่าหลักสิบล่างนี่ก็ 019มันก็มาเก้าอันนี้589มันก็มาเก้าอันนี้980มันก็มาศูนย์
หลักสิบล่างแม่นบ่ ค่ะ
อันนี้มันนี่อย่างตัวหนังสือบัง มันก็มาเก้ามันก็มาเก้าอีกนี่ไอ้นี่คันให้เอาสามตัวนี่เขาก็457นี่มาออก77อันนี้ก็2382เนี่ยมันมา22
แปด อ๋อ
เนี่ยมันมา22
จ้ะ
นี่ปักหลักสิบนะที่เลขมันปักหลักสิบนะ
ปัก
ไอ้นี่ 496มันมา64 ไอ้นี่368มันเอ้ยมันมา8มา83ไอ้นี่245มันมา53 ไอ้นี่539มันมา92อันนี้278มันมา8หลักสิบ
หลักสิบล่างเนาะ อืม อืม
ไอ้นี่ก็ได้649เนี่ยมา89ไอ้นี่ก็ได้895มา57ไอ้นี่ได้ 435มันก็มา59ตัวนี้ได้หะ
อืม มันสิติดมันสิเป็นเลขติดบ่
เลขปักหลักสิบเลย
ปักหลักสิบ
ครับปักหลักสิบที่สุดที่ผมบอกเจแดงไปนะ
อ๋อ เอาวังหัน
น
หลักสิบงวดที่ผ่านมาโอ้ยงวดนี้ได้ตัวใดฮะลืมแล้ว
นะหอดใส่ละหอดใส่ เนี่ย
งวดนี้
งวดนี้ได้479เนี่ยครับ
479 อ๋อ
หลักสิบหลักหน่วยก็
หลักหน่วยได้
เนี่ยหลักหน่วยไอ้บ่แม่นสูตรนี้ เนี่ยสูตรนี้หลักหน่วย หลักหน่วยเนี่ย
479สิมาใส่กัน
หลักหน่วยนี่ 369
369
บ่นี้มันสิเข้าหลักหน่วยตลอดเห็นบ่เนี่ย
369
หลักหน่วยมันสิมี248 248นี่มา22อันนี้มา945มา4อันนี้ก็724มา 4อันนี้คือหลักหน่วยอันนี้8
อ๋อนี่คือหลักหน่วย อ่ะสิเข้าตลอดเนาะ
8 813นี่ก็มา3อันนี้ก็634ก็มา3อันนี้302ก็มา2
อ๋อ เอางวดนี้ได้
นี่งวดนี้ก็ได้ก็ที่เฮ็ดก็
แต่ละ บ่อันหลักสิบบ่หันเนาะ
ครับหลักสิบครับ
ปักหลักสิบ ปักหลักสิบงวดนี้ที่เจ๊แดงลงคลิปไปคลิปก่อนเนาะ เอานี่บ่
เขียนไม่บ่
นี่มั่งนี่มั่ง
ก็นี่แหละนี่แหละ
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
ก็ตัวนี้แหละครับที่ลงไปอยู่ก็วิ่งครับผมวิ่งเก้า
ที่ลงไปคลิปก่อนนี่นะ ที่จับคู่ให้แล้ว
จับคู่ให้แล้ว
เก้าตัว ตัวที่มักกับ96บ่กับ 93เจ๊แดงซื้อไป99
96กับ93 เก้าก็ได้
93มันมีเท่านั้นก็เลยซื้อเท่านั้น เขาเจ้าว่ามาสี่เด้ เขาเจ้าว่ามาสี่
มักซีผมบ่มักซีก็มีอยู่แค่นี้กันมักซีก็มีอยู่แค่นี้มันก็คือให้ผู้ใดมักก็คือไปเลือกเอากันเฮาตัดเอามันก็แล้วแต่มันบ่ล่ะ
โอ้นี่วิ่งเก้าเนาะ 43 นี่คือสูตรล่างเฉพาะล่างเนาะค่ะ
ครับสูตรล่างครับ
ล่างเฉพาะ ปักหลักสิบสี่ยังนี่
ครับ 79ครับ
79หลักหน่วย
หน่วย 369ครับ
369อันนี้ไปแล้วมื้อนี้สิมา
อันนี้คือนี่ท้ายเบิ่งก็ได้นี่ก็ว่าบ่นั่นนี่
จ้ะ มื้อนี้สิมาเอาสูตรบนมื้อนี้
นี่ปักหลักหน่วย
สูตรล่างได้แล้วลงคลิปไปแล้ว
นี่
นะนี่สูตรล่าง สิมาเอาสูตรบนบัดนี้
บนผมเห็นแล้วมันได้อยู่ซ้ำนี่แหม
ได้ซ้ำนี่
เนี่ยวิ่ง7แล้วก็นี่แค่นี้
วิ่ง7
78 87
อันนี้หลักร้อยบ่
นี่หลักร้อยครับ
หลักร้อย เอามีตัวเดียวตัวนี้
นี่ตัวเดียว
78 87
ถ้าตัวเด่นมันก็สิเป็นตัวนี้ วงตัวนี้
มันสิเป็น86กับอัน67ได้บ่
บ่
บ่ได้แม่นบ่
6776นี่คู่เงินแล้วครับสามตัวแล้ว
คือหลักไผหลักมัน คู่เงิน
ครับคู่เงิน
ถ้าเฮาสิโตดก็โตดได้แต่ว่าบ่มันสิบ่สลับแม่นบ่
ครับก็เต็งตอด บ่คงมากปักมันก็7887ได้อยู่ประมาณนี้แหละมันสิ67 68บ่แม่น มันสิได้อยู่87 78 นี่คัน 9 98มันบ่น่าสิแม่น
98 เด้ก็บ่แม่น 98 เขาเจ้าก็ซื้อเด้ซื้อหลายเด้
ซื้ออยู่98ผมว่าดับ คู่เงินมัน
คู่เงินโดดเด่น เอ้าเดี๋ยวได้ล่ะ อันที่เห็นหลายๆนี่
ใช่
นี่ที่เห็นหลายๆนี่
สูตรนี่ร้อยสูตรโครงสร้างร้อยชุดแล้วผมตัดแล้วมันสิเหลืออยู่ 7887นี่
คือ ตัด เบิด โอ
ตัด้แล้ว
ตั้งหลายตัว มีความสามารถเหลือตัวเดียวนี่นะ
ร้อยชุด ร้อยชุด <laughs> เลขโครงสร้างมันร้อยชุดครับ
100ชุด อันนี้เด้ 587นี่เด้
ไอ้บ่ไอ้นี่มันบ่ไอ้นี่หรอก ไอ้นี่คือ
อันนี้บ่ที่จับออกมาได้
ที่ผมดึง87 ก็ใส่สามตัวนะ
ดึงมาได้ 678 578บ่แม่นบ่ แม่นบ่
แต่มันก็มีในนี่อยู่แต่ว่าผมวงไว้อยู่แต่ว่าผมไปเบิ่งเลขเคี้ย
อันมีเก้า 978
เล
เออเลขเคี้ยวตัวใดเอา
ขเคี้ยแล้วมันผมเอา
ได้มาแล้ว เคลียร์บนเลขเคลียร์บน เรียกแค่บนค่ะท่านผู้ชมเอาสูตรหวยเพิ่นเป็นเจ้าของตำรับตำราลงหอดหนังสืออยู่ในวงการ ไอ้หวย
โอ้ยมันหลายเลยจับเอาจังไดล่ะ
ที่คำวอดเนาะ เซียนหวยต่างๆ
จังเสียจัง148นี่มันก็ต้อง80งวดพุ่นนะมันบ่ทันผิดอยู่เนี่ย
อืม อืม
148ก็469นี่มันก็65งวด ไอ้1248นี่70งวด
อืม
1238นี่80งวดเนี่ย
สถิติมันออกบ่
สถิติที่บ่ทันผิดนี่ครับที่เคยที่เลขมันสิบ่หลุดเลยนะ0247นี่89งวดเนี่ย
ที่มันเคยออก ที่ เอาปักหลัก ปักหลักเคลียร์
ปักหลักเคีย
เคลียร์แล้วบนเคลียร์บน
บนกันนี่แหละ
บ่มันมีจักโต คือหลักสิบหลักหน่วยนะบัดนี้มัน
หลักสิบ
หลักสิบหลักหน่วยให้ตัวใด
หลัก
เลขบน
สิบ
อืมอันนี้คือเอาออกมาให้ตัวเด่นๆซื่อๆแต่ว่าความเป็นไปได้ถ้าท่านผู้ชมอยาก อันหลักสิบบนมีหยังหลักสิบล่างมีหยัง
แต่มันก็หลายโตที่บัดนี้แต่ว่าผมว่ามันต้องตัดแต่ว่าโครงสร้างมันหลายโตนะ
บ่ ความที่น่าจะออก โครงสร้างมันหลายตัวมีตัวใดเที่ยเพิ่น
แต่ว่าโครงสร้างคือว่า
เที่ยเซียนเลขเพิ่นมี
มีคิดเอาเนาะ
จ้ะ มันเข้ากับเลขเพิ่นบ่ ซั่นนะ
1 3 5 6 7 9 10
หลักสิบบ่
หลักหน่วย นี่โครงสร้างนะครับ
อืม
หลักหน่วย0
อืม
1 3ไปดับ2กับ4หาย2กับ4โดยอัตโนมัติเลย
อ๋อ หายบ่
หาย 2กับ4ครับ
อันนี้เคลียร์หลักสิบ
นี่ 10ไอ้นี่ก็200งวดไอ้นี่ก็200งวดครับเนี่ย
นี่หลัก หน่วย โอ้บ่ทันผิดพลาดเลยเห็นบ่
แม่นครับ
ถ้าเอาตามนี่นะ
ตามนี้นะครับ
อืม บัดนี้อันนั้นเด้
แต่ว่าให้โครงสร้างผมสิให้โครงสร้างไปให้พวกที่ว่าไอ้นี่เบิ่งเด้อครับเด้อตัวนี้เด้อนี่บนนะ
จ้ะ
ผมสิบอกผมมันบ่เคลียร์มันท่านมีเวลาเฮ็ดมันจึงว่าสิบ่ได้มาง่าย คือบ่ทันได้รวบรวมอีหยังเลย
ออกจาก ออกจากกุดแห่แล้วก็มาเลยแหล้ว
คิดว่าบ่ว่าคิดว่าสิมา
มันอยู่ใกล้กันเนาะ
มันอยู่ไกลที่แวะมาเบิ่งกันนะที่ <laughs> มาดีก็แล้วเที่ยวหน้าถ้าเที่ยวมันเข้าก็จังได้มาง่ายๆ
อ่าแม่นแม่น
เดี๋ยวสิอธิบายในนี้เลยเนาะ
จ้ะ
ครับนี่เด้อเลขบนโครงสร้างบนครับนี่ไอ้นี่ฟังนี่คือเลขโครงสร้างฟังนี่สิมาได้แค่ตัวเดียว
หลักสิบ
บ่แม่นหลักสิบครับ
บ่โอ้เลขเคลียร์
เลขเคียคืออยู่นี่สิมาได้แค่ตัวเดียวสิเป็นคู่เงินบ่ได้เลย
เลขเคลียร์แล้ว อ๋อ
คือ1 2 1 4 1 8 1 9จังซี่สิบ่ได้บ่ต้องซื้อเลย
อ๋อ อ๋อ
2 4 2 8 2 9นี่สิบ่ได้4 8 4 9 8 9 9 8นี่ก็บ่ต้องซื้อ
อ๋อนี่คือบ่ต้องซื้อ
คือเลขตัวนี้มามีอยู่ตัวเดียวฟังนี่ก็คือกันครับนี่ฟังนี่ก็มาได้แค่ตัวเดียวครับเนี่ยมาได้แค่ตัวเดียว0 3 5 6 7นี่สิมีตัวเดียวสิเป็นคู่เงินบ่ได้กันเฮาซื้อติดคู่เงินนี่ก็แสดงว่า
อืม
เปอร์เซ็นต์มันหน่อยแทบสิบ่มีเลย
อืมอันนี้ก็บ่ให้ซื้อติดกัน
เลขแยกกันแล้วสิสามโตวก็บ่ได้นี่ทางนี้ทางนี้ซื้อบ่ต้องคันมีในนี่สิซื้อสามโตวบ่ต้องซื้อเลยครับเนี่ย
อ๋อ ขอไปเบิ่งเด้อเฮา
ฟังนี่ก็บ่ต้องซื้อเลยไอ้ฟังนี่คือกันก็บ่ต้องซื้อเลยสามโตวฟังนี่ก็บ่ต้องซื้อเลยสามโตว
บ่ต้องซื้อใส่กัน
บ่ต้องซื้อใส่กัน คือสองโตวก็บ่ต้องซื้อใส่กันเนี่ย
จ้ะ
อยู่ทางนี้สิมีตัวเดียวครับเนี่ย
อืม
ฟังทางนี้ก็มีตัวหนึ่งครับเนี่ย
ถ้ามาจับคู่นี่ถือ
โครงสร้างตัวนี้มันสิไปขาด4กับ9ดับ4กับ9นี่
อืม
ดับอัตโนมัติเลยเนี่ย ดับ 4กับ9เนี่ยนี่ดับนี่เป็นเลขดับ
อ๋อ เอาฟังไว้เลขเสี้ยนเลข
เนี่ย
เสี้ยนหวย
โครงสร้าง ข้างบนนะ
จ้ะ
เนี่ยคือให้ FC เพิ่นเบิ่งว่ามันเป็นจังซี่เนี่ยคือคู่เงินนี่บ่ต้องซื้อเลยเนี่ยจังซี่
อืม
จังซี่สามโตก็บ่ต้องซื้อคู่เงินก็บ่ต้องซื้อคือสามโตบ่ต้องไปเว้าถึงบ่มาแน่นอนเลยภายในจังซี่
อืม
คันเฮาสิได้6 7จังซี่เฮาสิซื้อ5 6 7 0 6 7 3 6 7นี่บ่ต้องซื้อเลยคู่เงินเฮาได้มาจากไสก็ตามเฮาสิซื้อ6 7 5 7 3 5 0 5 0 7 0หยังนี่ก็บ่ต้องซื้อเลยเนี่ย
ตัวกลับก็บ่ได้บ่
มัน บ่ได้เลย
73 76 บ่ได้เลย
เพราะว่าอยู่พี่ต้องมีตัวหนึ่งเด้ครับ
มันบ่มีคู่อ๋อตัวนั้น
คู่มันต้องคือทางนี้ต้องมาคู่กับทางนี้
ค่ะ
แต่ทางนี้ก็ต้องมาคู่กับทางนี้
อืม
คือสิบ่มานำกันเลย
อันนี้คือเลขเคลียร์ให้แล้วแม่นบ่
ครับเลขเคลียร์
เคลียร์ให้แล้ว
เลขแยก เลขออกไหม
แยกให้แล้ว
แยกเลขออก
ถ้าเสียตัวถ้ามากก็คือ43 40 45 46 47 ได้
ครับครับถ้ามักอยู่ทางนี้สิเอาตัวใด
อ๋อหนึ่ง
คันสูตรนี้สมมติว่าสูตรนี้มันหาย4กับ9เนาะ ตัด4กับ9ออกนี่จังซี่มันสิเหลือ1 2 8 1กับมา13 10 15 16 17 1 4 2กับมา20 23 25 26 27 8กับมา80 83 85 86 87จังซี่มันสิเป็น <coughs> เรื่องคนละฟังกันเลย
อ๋อ อันนี้คือบททั้งหมดบ่นี่
อันนี้บนอย่างเดียวครับนี่บ่เกี่ยวกับล่างนะนี่บนเลยนี่
บนทั้งหมด อ๋อ
คือข้างล่างก็คือทายไอ้นั่นไปแล้วนะ
อันนี้มันสิมีอยู่สองชุดอันนี้ชุดใหญ่อันนี้เคลียร์ออกมาให้แล้ว
ครับ
ส่วนนี้คือชุดใหญ่เคลียร์ออกมาให้เหลือสี่ จากห้าเคลียร์ออกมาเหลือสี่
ครับ
นี่คือตัวโดดเด่นนะจับได้หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดได้เห็นบ่
เพราะว่าสูตรตัวนี้มัน63งวด สูตรตัวนี้63งวด
ยังไม่หลุด
ยังบ่ทันหลุด
โอ้ย
ไอ้สูตรนี้71งวด
ตาย
เนี่ยสูตรนี้71งวดสูตรนี้63งวด
อืม
มันสิบ่ทันผิดนะมันสิเป็นเลขคนละฟังเลยนะคือคันเฮาซื้อแบบว่าแต่เฮาซื้อ8558นี่ 8228นี่ยังพวกนี้บ่ต้องซื้อเลยค่ะถ้ามัก8ก็ต้องมาใส่กับทางนี้
อ๋อ เจ้าเลยคัดออกแล้วมันเหลืออยู่87ตัวเดียวบ่
ผมตัดแล้วมันเหลืออยู่87ชุดเดียว
87ชุดเดียว
เนี่ ยที่ผมตัดแล้วนะเหลืออยู่78เนี่ย 87นะครับเนี่ยตัวผมตัดแล้วนะ
อืม
แต่สี่ถือว่าถือกันไปพิจารณาเบิ่งเอาเพราะว่าเลขพวกนี้เขากับบ่ฮู้ล่วงหน้าเนาะ
อืม หนึ่งก็ตัดสองก็ตัดห้าก็ตัด ตัดออก เอาผู้ใดสิบ่ตัดก็แล้วแต่เนาะถ้าบ่ตัดนี่ถูก
ครับครับว่าตัดกับโครงสร้าง
ถูกทุกงวด
มาฟังละโตไปพิจารณาเบิ่งว่ามักเลขตัวใดว่าสิซื้อสามตัวจังซี่
อืม อืม
บางทางนี่บ่ต้องซื้อเลย
มันก็จับผู้ให้เหลือสองตัวแค่นี้เนาะถ้าผู้ใดกันมาจับมานี่มานี่ถูกทุกงวดบ่พลาดเลยแม่นบ่
ครับ มันที่ผ่านมามันก็จังซี่แหละว่ามันแต่ละงวดบ่คือกันเด้สูตรแต่ละงวดแต่ละมา
อืม แม่นแต่ละงวด
มันแล้วแต่มันสิอันนี้มา
อืม ใส่เลขสูตรเลขดับบัดนี้ ขอเลขดับมาให้ FC ไปตัด78ที่สิบ่ดับเนาะหรือว่าเจ้าเอาไป
นี่ฉีกไปเลยฉีกไปเลย
หรือว่าเจ้าไปดับแล้ว
ผมดับแล้วเนี่ย
ดับแล้วถึงคัดออกมาเหลือ87บ่
ครับดับเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เอามัน สิกินเสี้ยนดับบ่เนาะบัดนี้เนาะ
จากลองเบิ่งกะคือขาอยู่ในนี่ก็ซื้อให้มันหน่อยๆแน่แค่นั้นแหละอย่าเป็นตัวเต็ง ไอ้นี่ไอ้นี่ดับล่างครับเนี่ย
สำหรับงวดนี้เนาะ สำหรับงวดนี้
โอ้ ไอ้นี่ดับบน
โอ้ ป้าดจักตัวนี่80ตัว
จักโม่ผมว่ามันว่า
เอาคือมี 80แม่นหยังซั่นนี่
เมื่อ8008
บ่นึกว่าดับ80ตัวเอาตัวนี้ ยี่
อันนี้ดับบน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม24
มันมีดับ
24ก็เป็น48 48กับ48 100กว่าตัวพุ่นตัวนี้
มันมีดับมันมีซ้ำมันมีนี่กันอยู่
บ่
มันอาจจะมีซ้ำกันอยู่นะ
อืม
มันอาจจะมีซ้ำกันอยู่นะ
มีเลขดับค่ะท่านผู้ชมเบิ่ง
เออจังซี่มันก็ซ้ำกันอยู่7007จังซี่มันก็มีซ้ำกันอยู่
ดับล่างบ่
คันคือซ้ำกันคือซ้ำ
อ๋อดับล่างแคปหน้าจอไว้
มันก็คนละสูตรนะบางที่มัน
แคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชม สูตรเลขดับ
เอาไปลองเบิ่งคันบ่นั่นก็คือซื้อค่ะคันเฮาสิซื้อ100จังซี่คันเฮาได้มามากๆก็ซื้อจัก50จังซี่
อ้าวเทละเครื่อง อืม
มันซื้อสิมันซื้อเต็มร้อยมัน
นี่อ่ะ
เปอร์เซ็นต์มันน้อย
แคปหน้าจอไว้ ดับล่างอันนี้ดับล่าง
เปอร์เซ็นต์มันน้อยถามว่าออกได้บ่มันก็มี 99%น่ะ
ดับคู่เงินล่าง
ที่ว่ามันสิมีอยู่เปอร์เซ็นต์หนึ่งเท่านั้นที่ผมเฮ็ดไว้นะ
ดับคู่เงินล่าง
โอกาสมันสิ
แคปหน้าจอไว้ มาเบิ่งหลายๆรอบก็ได้ดอกใจอันบนบัดนี้
นี่ดับบนครับ
ดับคู่บน
ดับคู่เงินบน
ดับคู่เงินบนเมื่อหลายเนาะ700799อ้าว บน ดับบบนบ่นี่
เนี่ยดับบน
โอ้ 99มีสิทธิ์ออกล่าง
นี่อันนี้บนนั่งดับบนไอ้เมื่อกี้นี่ดับล่างนี่ครับนี่ดับ
มีบ่เนาะ ดับบน
คู่เงินบนครับ
ดับบน
อันนี้ดับสามตัวนี่นะ
ดับอยู่แม่นบ่นี่
ผมก็ว่ามั่นใจว่าอยู่แหละ
อยู่เด้อคันบ่อยู่คันออกมานี่
ก็คือว่าถ้าเฮาได้ ใส่มาดีๆก็คือเฮาอย่าไปซื้อเต็งหลาย
อ๋อ
จังหวัดวัด
อย่าไปซื้อหลายดีครับ
จังหวัดไอ้กุดแห่เมื่อกี้นี่เพิ่นให้มาตัวนี้แม่นบ่ล่ะเพิ่นให้มา 6ไอ้ 97นี่697นี่เลขสูตรของผมมันผัด
เจ้า 69679
มันผัด5 6 7 8 9นี่มันผัดอยู่ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็0 1 2 3 4นะเนี่ยมันสิมาสามตัวบ่ได้
มันสิมาสามตัว
มันสิมาฟังละตัว
สำหรับบนเนี่ยนี่แม่นบ่
บ่งวดมงหันนะของวัดกุนแฮนี่มันสิมาได้แค่ตัวเดียวมันสิมา
เก้า
สามตัวบ่ได้มันรุ่นทางนี่มันมีตัวหนึ่งเห็นบ่มันออก73วะเนี่ยงวดที่แล้วนะพูดถึงงวดที่แล้วนะ
แม่นบ่บ่แม่น79 97
เอ้ยก็เอ้ยงวดข้างบนไอ้07 07 07เนี่ยเนี่ย
อ๋อ 07
เนี่ยมันสิเป็น
นี่
0 1
อืม
2 3 4อย่างนี้มันว่าล่ะ
แม่น
5 6 7 8 9เนี่ยคืองวดที่แล้วนี่
ต้องเอามาวิจัยใส่กันเนาะ
มัน เนี่ยมันออกเสียเนี่ยมันสิบ่มานํกันเนี่ยคือเลขที่ได้จากวัดกุนแฮมา
เอา
ผมก็ว่าเลยว่าเอ้ยมันบ่แม่น
เอาเจ้าเขียนให้ข่อยโครงสร้างอันที่ว่าไม่มาหน่วยไม่มาสิบอันคืออันนี้สิไปพิจารณาเขียนติดนี่รถ
ไอ้หน่วย10
แม่น
ก็
อยู่ในนี่บ่
10หน่วยก็เขียนให้เลยครับเมื่อกี้นี่ปัก10ปักหน่วยแหม
เอาเขียนใส่นี่ อยู่ในพี่บ่ทันฉีกออกมา
อ๋อไอ้ที่ว่าไอ้นี่บ่
แม่น
ไอ้ที่ว่านี่บ่
จ้าแม่นเอาเขียนออกมานี่ให้สิได้ไปเลือกคัดซื้อว่าบ่มาบน
แม่นบ่
อันนี้
ต้องยมล่าง
อันนี้ตัวโครงสร้างตัวใบนี่
เออโครงสร้างนั่นล่ะ
โครงสร้างนะครับ
นี่เฮาไปเปรียบเทียบว่าอัน
เข้าใจอยู่ตัวเนาะครับเนาะเข้าใจอยู่ตัวนี้นี่ฟังนี่สิบ่มานํกันสองตัวมาได้แค่ตัวเดียวคันเฮามักหาเฮาก็มายิ่งทางนี้เฮามัก8ก็ต้องมาใส่ตัวนี้
อืม
มัก8ตัวนี้ก็เอามาใส่ทางนี้มันเหลือตัวใดเนี่ยมันเป็นตัวใดสิมักตัวใดมันสิบ่มาฟังนี่สิบ่มาคู่เงินแล้วก็บ่มาสามตัวพร้อม
อันนี้ห้าตัวคือคัดให้มันเหลือสี่
ครับ
อ่า
คือสูตรคนละสูตรกันไอ้สูตรนี่เลขมันคนละฟังแยกแล้ว
โอ้ โอ้
แยกแล้วเนี่ยมันสิหาย4กับ9นะ
อืม
มันสิหาย4กับ9อัตโนมัติเลย
บ่มาสี่เก้า
โครงสร้างตัวนี้ตัวนี้ก็มาตัวหนึ่งครับ
บนสำหรับบนนะคะนี่บน
ตัวรับบน
เอาไว้ถ้าไปเปรียบเทียบกัน กับที่เฮาสิซื้อเนาะ
นี่เลขแต่ตัวนี้มันดับ
บ่แม่นฟันไปแล้วบ่41 40น่ะ40มามีสิทธิ์เนาะ
40 ได้อยู่มีได้อยู่
41บ่มีสิทธิ์เนาะ
แต่ว่าตัวนี้มันหาย4กับ9ได้ครับเนี่ย
หึ
ตัวนี้มันหาย
โอ้ 4กับ9หาย
บ่มีเนี่ย
โอ้ย
ก็ตัด4กับ9
จังสันเจ๊แดงก็ติดถึก10ซั่น10
อืม
เพราะว่าซื้อไว้สิได้ไปขึ้นเลขบ่หง <laughs> ซื้อไว้4114
หนักเลยบ่
หนักอยู่
แต่เดี๋ยวพวกกาไว้
บ่หนักปานใดละตัวละ 50,000
มันก็มีทุกอย่างมันก็มีสิทธิ์ออกได้ทั้งนั้นแหละ
เนาะอย่าไปเสียค้ำหมอตายเพราะหมอเนี่ยติ
แต่ผู้เฮ็ด
ซื้อไว้แล้วก็ไว้นั่นล่ะเนาะ
ผู้เฮ็ดอยู่นี่ก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่เนี่ย
นี่เอาจับคู่จังสิเนาะ
แต่ว่า แต่สามตัวดับสามตัวมันก็มีอยู่เด้พี่
ดับสามตัวก็มีโอ้
แต่ว่า
ดับสองตัวพอแล้ว
เอาสองตัวก็พอแล้ว
เอาท่านผู้ชม ถ้ามันเป็นหลักบ่มานำกัน วงกลมหน้ากับวงกลมท้ายนี่หวยที่จะไม่มานำกันบ่งกันมาเป็นหลักคือเพิ่นว่าน่ะท่านผู้ชมก็สิเข้าใจเนาะเบิ่งไว้แคปไว้เขียนไว้เฮาสิได้เปรียบเทียบว่า ชุดนี้ไม่มา ล่างมาบน แล้วก็ถ้าไม่มีในนี้ เฮาก็ซื้อเบาๆเนาะ
ที่เบาๆครับ
คือสิเข้าใจอยู่ดอกเนาะ
ครับเพิ่นซุ่มเล่นเลขเล่นหวยเพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ล่ะคนเล่น
ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน แม่นอยู่เซียนเลขนี่
เซียนเลขเพิ่นเข้าใจอยู่นะ
วิเคราะห์ถูกเลย แต่ศัพท์บ้านเฮานี่ก็สิ
แต่ว่าคงบ้านเฮาผู้บางคนเพิ่นก็บ่รู้แม่นบ่ล่ะ
งงๆแม่น
เฮาก็ไปอธิบาย
ซ้ายมือมันจะมาคู่กับขวามือตัวใดตัวหนึ่ง ที่วงกลมไว้ไม่มาด้วยกันแค่นี้จบเนาะ
ครับทั้งสองตัวสามตัวนั่นแหละบ่มานำกัน
แม่น ไม่มาด้วยกันทั้งสามตัวบ่
สามตัวก็แม่นสามตัวละหั่งตัวนี้ครับ
เอาท่านผู้ชม สิได้เข้าใจง่ายๆเนาะที่วงไว้นี่ไม่มาด้วยกัน
ทั้งสามทั้งวงไว้ทั้งสามตัวสองตัวแหละบ่มานำกันเลย
จ้ะ บ่มานำกันแต่จับหนึ่งมาใส่ศูนย์จับหนึ่งมาใส่สามได้
ครับ
จับสองใส่ศูนย์จับสองใส่สามได้10มีสิทธิ์อยู่สั่น <laughs> แต่ว่าเพิ่นฟันออกมาให้แล้วนี่7887เนาะ
บ่รู้ก็ลองเบิ่งก็แต่ว่าตัดแล้วมันเหลือตัวนี้
นี่ 87
แค่ให้วิ่งผมว่าวิ่งเจ็ดมันบ่น่าสิผิดพลาดนะ
เอาวิ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชมงวดนี้บนเฉพาะบนล่างก็เว้าไปแล้วในต้นคลิปกับคลิปถัดมาเนาะ คลิปถัดของพ่อพรบ้านดุงนั่น
เนี่ยงวดที่แล้วข้างบนที่ว่าผมมักสามเพราะว่าหยังเพราะว่าผมเลขผมว่าแต่วิ่งก็วิ่งสามเด้อแม่นบ่
ลงไปให้แล้ว
เพราะว่า เนี่ยผมไปซื้อตัวนี้
แม่นอยู่
เป็น273เนี่ยมันเป็นศูนย์ผมบ่ได้ผมว่าวิ่งสามก็วิ่งเจ็ด
บ่ โอ้ กันได้073นี่
เพราะว่ามันวิ่งสามนี่ผมยังเขียนไว้หนึ่งวิ่งสามแต่ที่นี่
พอแห้งเนาะ อ๋อ
บ่นี่เลขงวดที่แล้วมันคนละฟังที่ผมเขียนไว้นี่มานี่
แม่น นี่ 07เนาะ
มัน 07ครับมันอยู่คนละฟังเนี่ย
07อยู่คนละฝั่งนี่เอาเฮาได้ไปพิจารณาแล้วบัดนี้
ครับ ถามว่ามีบ่ ถามว่าโครงสร้างมันมีบ่มันมีอยู่นี่ผมขาเลย
จ้ะ อ๋อ
ขามันตายก่อน
อ๋อโครงสร้างก็มีแต่ว่าหั่นเป็นหยังคือดับ
แต่ว่ามันเป็นเด่นเฮ็ดมา มัน จังไดล่ะก็เลยไปมักตัวนี้
ไปเด่น 73พี่เด้อ073เพิ่นมัก เพิ่นเอาศูนย์ใส่นี่ก็
ก็ถือโตดนะถือโตดครับเพราะมันวิ่ง
ได้ถือโตดเลยเนาะ เอาท่านผู้ชม เอาค่ะงวดนี้คือสิบ่ผิดหวัง
จากล่องเบิ่งครับ
ได้ฟันเน้นๆเลยงวดนี้เนาะ
<laughs>
หนาออกซื้อได้อยู่บ่ ที่แดงบ่ทันออกซื้อเนาะ
ได้ ผมว่าบ่เป็นหยังดอกออกได้
เนาะ ออกได้เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นค่ะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะท่านผู้ชมโชคดี
มา คันบ่เข้าจังไดมาก็ค่อยว่ากันเนาะแนวหมู่นี้พวกนี้มันบ่แน่นอนเนาะแม่นบ่
เนาะ ได้ตลอดละ
แต่ว่าก็มาเบิ่งเอาก็วิธีเฮ็ดก็คือกันสองตัวสามตัวมันก็มีอยู่หั่นล่ะ
เดี๋ยวสิมาเรียนนำดอกว่างๆมาเรียนสูตร
สูตรของผมบ่มีสูตรของผมเนี่ยมันสูตรสำเร็จเด้นี่
บ่ อ๋อสูตรสำเร็จมาแล้ว
คือพวกนี้มันเข้าเครื่องแล้วเขาสิส่งพวกไอ้กลุ่มของผมเขาสิส่งมาให้เลย
อ๋อบ่อ๋อ
พวกนี้มันบวกหลายสูตรมันบวกหลายชึ่งบวกเป็น10ๆชึ่งพุ่นนะมันเป็นคอมพิวเตอร์
กลุ่ม กลุ่มที่ตุเจ้าเอาหวยคัดหวยออกมากลุ่มอย่างเช่นต้นว่าม้าสีหมอกไอ้ละกะอันนั้นอันนี้แมวดำนำโชคหรืออันนี้บ่
นี่ครับครับหลายของผมเขากลุ่มไหนก็ได้นี่เขามาว่านี่มันมีหลายมีหลายกลุ่ม
อืม กลุ่มนี่แหละ อืม โอ้เซียนเลขขนานแท้ตัวนี้
นี่ อภิโชค
อภิโชคทวีโชค
เนี่ยจังอภิโชคออนไลน์พวกนี้มันเข้าได้หมดครับ
ติ๊กซีโร่ อืม
โชคออนไลน์จังซี่มันก็เข้าผมก็เข้าไปเบิ่ง มันก็มีมันหลายกลุ่มของผมมันหลาย
เซียน หวยตัวกิ่งตัวค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะเพิ่นก็เคยเฮ็ดหวย ลง เซียนหวยตัวจริง ตัวจริง
แต่อยู่นี่
ตัวแท้
สูตรของผมแต่ละเจ้านี่มีแต่ร้อยกว่าหน้าเด้
อืม
ร้อยกว่าหน้าผล180 90หน้าคือเบิ่งมื้อหนึงนี่ เจ้าหนึงนี่เบิ่งบ่หมดเลยคันสิมานั่งเบิ่งต้องเบิ่งนำค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืม
พอเขาสิทยอยส่งมาให้เรื่อยๆ
สูตรอยู่ในปกน้ำมันที่อันต่างๆนี่ก็
บ่บ่แม่นบ่แม่นกลุ่มมันก็รู้จักกลุ่มเดียวกันก็รู้จักอยู่
กลุ่มเดียวกันบ่ กลุ่มเดียวกัน โอเคค่ะท่านผู้ชมอ่ะร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดหน้าเนาะ
นั่นก็รู้จัก